ครับ อากาศร้อนๆครับ เปิดต้นไม้น้ำให้ต้นไม้หน่อย ก็ว่างๆ ลูกยังไม่ตื่นนะครับ สงสัยจะนอนดึก มาดูต้นไม้กันดีกว่านะครับ ดูต้นไหนดีอะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ มาเดินมา ก็จะเอามาพูดคุยกันเล่นๆนะครับ ต้นนี้ผมได้มานะครับ สวยโดนใจ ถูกถูกชะตาต้นนี้มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นมอร็อกโกนะครับ เป็นมอร็อกโกนะครับ คอจีบ แต่ต้นนี้พิเศษจริงๆคือข้อเขาอ้วนมากนะครับ คอล่างอ้วน อ้วนตุ๊บเลยนะครับ แล้วคอย่นสวยงามนะครับ ต้นนี้รักมากเลยนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะเนาะ จังหวะแล้วแต่จะชอบไม้ ก็อาจจะชอบต้นนี้ บางวันก็อาจจะชอบอีกต้นนึง แล้วแต่นะครับ มอร็อกโกนี่ผมก็เอามาพอสมควรนะครับ ตัวนี้มอร็อกโกเหมือนกันนะครับ แต่ไม้ด่างอะคือมันกลายได้นะครับ ทีนี้มาพูดให้ฟังกันเล่นๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบ คือใบล่างเนี่ยขาวเห็นไหมครับ ขาวเนี่ยขาว ใบบนมาเนี่ยจะเปิดออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แต่ใบแก่เนี่ยค่อยๆออกเป็นสีขาวเทาลงไปนะครับเนี่ย ชอบตรงนี้ คือเสน่ห์ของไม้เนี่ยบางทีมันมันมันเนี่ยเห็นไหมข้างล่างก็จะออก ถ้ายิ่งแก่ยิ่งขาวนะครับ มันแล้วแต่ต้นแต่ละต้นคือไม้ด่างไม่เหมือนกัน แล้วก็ฟอร์มด้วย ต้นนี้ฟอร์มก็จะไม่เหมือนต้นนู้นนะครับ เป็นคล้ายๆกัน เหมือนต้นเนี้ย <coughs> ต้นเนี้ย ต้นนี้มอร็อกโกเหมือนกันเห็นไหม ก็คนละฟอร์มกันนะครับเนี่ย ใบก็จะไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ข้อชิดไปหน่อย ข้อชิดแต่สะโพกไม่อ้วนนะครับ ดูไม่ล่ำเท่าไหร่ แต่สีโหดนะครับ สีโหดแล้วก็เป็นมอร็อกโกนะครับ ก็คอย่นนั่นแหละเนี่ยคอเขาย่น แต่คือฟอร์มเขาไม่ได้เหมือน ผมจะเทียบกับเป็นเศรษฐีเงินหนาแล้วกันนะครับ อืม คือตัวเนี้ยฟอร์มจะเหมือนเศรษฐีเงินหนามาก ฟอร์มเขาจะเรียงเป็นฉัตรเป็นช้อนนะครับ พอเปิดฟอร์มเต็มที่ใบเขาจะเบะออกงี้ เบะออก เบะออกแล้วก็เรียงขึ้นเหมือนดอกกุหลาบนะครับ เนี่ย มองไม้ผมมองที่ฟอร์มแล้วก็สีดูกันอีกทีหนึ่งฟอร์มเป็นหลักนะครับฟอร์มแล้วก็สายเลือดอย่างเงี้ย เป็นลายแต้มๆเนี่ยเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย พอดีว่างๆเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เนี่ยถ้าใครมีแบบนี้ก็ลองเสนอมาแบ่งผมบ้างได้นะครับ เนี่ย จะเป็น ขอบๆจุดๆอย่างนี้นะครับเนี่ย จุดๆเห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้มาจากสวนเดียวกัน นี่ สวนเดียวกัน แต่มันไม่เหมือนกัน นะครับคอย่นเหมือนกัน เนี่ย คือบางทีไม้มันกลายนะครับ ผมก็เก็บเก็บจนสุดเหมือนกันนะอ้าวเนี่ย เก็บ นี่มอร็อกโกนะครับ ลายแจ่มๆนะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวรอรอยกยอดก่อน แล้วผมจะดูการพัฒนาด้วยว่า หน่อออกมานิ่งไหมนะครับ ก็เอามาพูดคุยกันเล่นๆเนี่ยผม อันนี้เป็นจีราชัยนะครับ ก็เป็นมอร็อกโกเหมือนกัน สวย เนี่ยอยู่ๆมันมีเสน่ห์นะครับ นี่ครับโอเคลูกผมตื่นละเดี๋ยว เดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะครับ อันนี้เป็นอยุธยา ก็อากาศร้อนๆครับรดน้ำต้นไม้ไม่มีอะไรมาก แวะมาทักทายนะครับสวัสดีครับ